ครับ <coughs> สวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ถ้าเจออาการเดรนน้ำทิ้งหมุนวนตลอด เมื่อได้กำหนดเวลาของมัน มันก็จะร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดและขึ้น FD มันบอกว่าเดรนน้ำทิ้งเสียนี่นะครับ แต่ความจริงมันไม่เสียนะครับเนี่ยครับร้องแล้วครับมันร้อง FD นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูว่าสาเหตุมันมาจากไหนนะครับ เนี่ยครับ <coughs> มันขึ้น FD นะครับFD มันจะบอกว่าเดรนน้ำทิ้งเสียเลยครับ หรือเดรนน้ำทิ้งไม่ทำงานนะครับ แต่ความจริงมันไม่ได้เสียนะครับไม่เสียทำไมมันถึงขึ้น FD <coughs> และมันหมุนวนตลอด <coughs> สาเหตุมันมาจากไหนนะครับผมจะพาพี่น้องมือใหม่เข้าไปดูเผื่อได้เจออาการแบบนี้นะครับสาเหตุของมันก็มีตรงนั้นนิดเดียวมันมีหลายสาเหตุนะครับ อันนี้ผมจะมาพาพี่น้องมือใหม่เข้าไปดูสาเหตุนี้ก็สามารถทำให้เดรนน้ำทิ้งหมุนวนและหยุดการทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ครับ FD นะครับทั้งที่เดรนน้ำทิ้งไม่เสีย ไม่เสียยังไงทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับอ้าวผมจะพาไปดูสาเหตุของมันเลยครับว่ามันมาจากไหนเนี่ย โอ้อุตส่าห์ <coughs> เอาไปลองดูข้างนอกแล้ว <coughs> ทำไมมันถึงเป็นแบบเนี้ยซื้อมาใหม่แท้ๆนะครับมาใหม่แค่ไหนก็ช่างครับ เพราะว่าเดรนน้ำทิ้งมันดีอยู่ แต่ข้างนอกมันไม่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เดรนน้ำทิ้งหมุนวนตลอดและขึ้น FD ไม่สามารถทำงานได้นะครับเอาเราไปดูกันเลยนะครับสาเหตุขึ้น FD หรือว่าเดรนน้ำทิ้งหมุนวนตลอดนะครับ <coughs> เพราะว่า <coughs> บางบ้านจะปิดก๊อกน้ำตัวนี้ไม่สนิทนะครับ มีน้ำไหลน้ำย้อยลงไปนะครับทีนี้มันก็จะย้อยมาตามสายนี่เลยครับเนี่ยครับสายไฟพวกนี้ครับปกติกระจุกตรงนี้ครับเขาจะมีการห่อไว้ด้วยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยครับ ตัวเนี้ยเขามีการห่อไว้ด้วยเนี่ยครับ <coughs> ทีนี้มันถูกน้ำนะครับเนี่ยครับไอ้ตัวนี้มันถูกน้ำเมื่อมันถูกน้ำแล้วมันก็ไม่มีการ error จากระบบของมันไปเพราะมันเปียกน้ำเนื่องจากว่ามีน้ำไหลย้อย และมีการห่อไว้ตลอดเวลา มันอาจจะถูกความชื้นนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> อาการขึ้น FD หรือว่าเดรนน้ำทิ้งไม่ทำงาน เราต้องมาตรวจเช็คดูตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้ก็มันเปียกน้ำนี่แหละครับ มันเปียกน้ำเพราะว่าผมเอามาเมื่อกี้ มาสังเกตดูว่าอ้าว ทำไมเดรนน้ำทิ้งมันหมุนวนและขึ้น FD หลังจากที่ <coughs> ผมมาตรวจสอบดูแล้วว่ามันเปียกน้ำเมื่ออาการนี้เปียกน้ำเนี่ยเราก็ต้องทำการ <coughs> ทำให้มันแห้ง หลังจากที่มันแห้งแล้วมันก็จะหายเลยนะครับ หรือว่าถ้ามันเป็นขี้เกลือเยอะๆนะครับเนี่ยครับพี่น้อง กระจุกของสายเดรนน้ำทิ้งเนี่ยครับถ้ามันเป็นขี้เกลือเยอะๆเราก็ไม่เอาแจ็คตัวนี้ก็ได้ครับเราก็ต่อตรงไปก็ได้เลยครับนะครับไม่ต้องผ่านแจ็ค สีม่วงก็คือสีม่วงนี่แหละครับต่อกันไปสีส้มก็มาต่อกับสีส้มโดยตรงไปเลยครับอันนี้ผมจะเป่าเลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> มันเปียกน้ำ นะครับ หลังจากที่มันแห้งแล้วเพราะพี่น้องบางท่านหลายหลายท่านเหมือนกันนะครับว่า <coughs> เราไม่ได้ดูตัวนี้นะครับเราไม่ได้ดูตัวนี้ไปซื้อใหม่มาเปลี่ยนหรือว่ามือสองแล้วก็มาตัดต่อตรงนั้นเลย <coughs> ปรากฏว่าไอ้แจ็คตัวนี้มันไม่ทำงาน ถ้ามันแห้งไม่มีน้ำ error เข้าหากันครับไฟก็จะไม่กระโดดเข้าหากันได้นะครับ <coughs> เห็นนะครับ แจ็คก็รู้สึกว่ารู้สึกจะสกปรกมากนะครับ แจ็คพวกนี้เราสามารถต่อตรงได้หมดเลยนะครับเนี่ยครับไม่มีปัญหาเพียงแต่แจ็คสวมเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับถ้ามันเป็นขี้เกลือเยอะๆไอตัวนี้ก็ <coughs> ไม่ทำงานขึ้น F9 ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับและระบบ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ สายคาปาสายไฟลงมานะครับ ถ้ามันเป็นขี้เกลือเยอะๆมันก็ไม่ผ่านได้ <coughs> หรือว่า <coughs> ตรงนี้มันตัวกระจุกเนี่ยครับมันมีความชื้นทำให้ไฟกระโดดเข้าหากันได้มันก็ไม่ทำงานนะครับทีนี้ผมจะกลับเข้าไปใหม่นะครับมันแห้งแล้วนะครับนะครับหลังจากที่เราเป่านะครับ พอเราเป่าเสร็จปุ๊บมันแห้ง ถ้ามันแห้งไฟไม่กระโดดเข้าหากันได้ มันก็หายเลยนะครับเนี่ยครับ เมื่อกี้มันเปียกน้ำมาเลยนะครับ เพราะว่า <coughs> เขาตากแดดตากฝนไว้นาน ทีนี้ก๊อกน้ำก็ปิดไม่สนิทนะครับมาดูแล้วไม่มีอะไรเสียหายสักอย่างเลยนะครับนะครับ ให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปเจออาการแบบนี้ ให้มาตรวจเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เอาไปลองข้างนอกมันยังดีอยู่เลย แถมยังซื้อใหม่มาอีกต่างหากนะครับ ที่แท้เราต้องเช็คกระจุกนี่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีห่ออยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงข้างๆนี่นะครับพี่น้องมือใหม่ต้องสังเกตดูให้ดีนะครับ <coughs> อย่าไปปะละเลยไม่ได้เลยทีนี้เราจะไปกดแล้วนะครับหลังจากที่เราจะเดี๋ยวผมจะไปกดด้านบนดูว่ามันจะหมุนวนได้ตลอดหรือเปล่านะครับ ถ้าไฟไม่ error มันก็จะหมุนตามปกติ เมื่อได้เวลากำหนดเวลาของมัน มันก็จะปล่อยน้ำเข้าถัง เมื่อน้ำได้ขนาดมันก็จะซักตามปกตินั่นแหละครับ เพราะพี่น้องมือใหม่หลายท่านที่สับสนเกี่ยวกับว่าทำไมมันถึงหมุนวนตลอด <coughs> แล้วก็ขึ้น FD ทั้งที่ <coughs> เดรนน้ำ ผมก็มาเปลี่ยนใหม่แท้ๆนะ เพราะที่นี่มันช็อตกันอยู่ตรงนี้ <laughs> ครับ มันช็อตกันอยู่ตรงนี้ หรือที่แจ็คที่บอร์ดก็ได้นะครับ เพราะว่า <coughs> ด้านบนของมันถ้ามันแจ็คมันหลวม มันชื้น มันก็เป็นได้ แต่ส่วนมากจะเป็นตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้มันใกล้กันมาก เนี่ยครับ <coughs> อันนั้นมันหยุดเลยครับ เห็นไหมครับ มันหยุดไล่เลย หลังจากที่น้ำตรงนี้มันแห้งไปนะครับ น้ำตรงนี้มันแห้งไปปุ๊บเนี่ย มันก็ทำงานคนละเส้นละสายของมัน มันก็ทำงานได้ ตอนนี้มันปล่อยน้ำแล้ว เห็นไหมครับ มันทำงานได้ตามปกติ และมันหยุดตามตำแหน่งของมันด้วย มันก็เริ่มปล่อยน้ำเข้าถังได้ตามปกติเลยนะครับ ถ้าอาการที่พี่น้องถามมาหลายท่านอยู่พอสมควรนะครับว่า ผมเปลี่ยนเดรนน้ำทิ้งใหม่มาแท้ๆ <coughs> ประกอบเข้าไปทำไมมันหมุนวนแล้วก็ขึ้น FD ตลอด ถอดออกมาลองข้างนอกไม่เห็นเป็นไรเลย พอประกอบเข้าไปอีก อ้าว เป็นอีกแล้ว ลองไปเช็คดูแจ็คตัวนี้นะครับ เพราะว่าอาการของแบบนี้ครับมันมีหลายที่หลายทางที่จะมาหามัน แต่ตัวนี้ถ้ามันเปียกน้ำอย่างเมื่อกี้มันก็มีความชื้นนะครับ <coughs> เราต้องมาเช็คดูแจ็คของมันเปียกน้ำหรือเปล่าทำให้แห้ง หรือว่าเราต่อตรงก็ได้เลยครับ เส้นไหนเส้นนั้นเลยครับ มันจะมีสีประจำของมันแล้วแจ็คของมันเนี่ยครับ เราแค่ไม่ผ่านแจ็คก็พอใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ตัวนี้พี่น้องมือใหม่ลองไปเช็คดูนะครับ ว่าอาการแบบนี้ถ้ามันเกิดขึ้นมานะครับ ให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปเช็คดูตามแจ็คของมันนะครับ แล้วก็ถอดแจ็คออกมาทำความสะอาดให้ดีด้วยว่ามันเปียกมันชื้นหรือเปล่าไอ้ตัวนี้สำคัญมากเลยครับแจ็คพวกเนี้ยเนี่ยครับ <coughs> ถ้าไฟ error กันหรือว่ามันเป็นขี้เกลือสะสมความชื้นนานๆ มันทำให้สัญญาณไม่ผ่าน ระบบก็เพี้ยนไปเพี้ยนมาได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คตัวนี้นะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ สำหรับ FD นะครับ FD ตัวนี้มันเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันถูกความชื้น มัน error หรือบางครั้ง <coughs> สัญญาณไม่ผ่านเข้าไปหามัน เพราะว่ามันเป็นขี้เกลือนะครับ มันก็จะขึ้น FD ได้ เพราะฉะนั้นต้องตรวจเช็คดูตัวนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนใหม่แล้วมันยังเป็นอาการนี้นะครับ เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ